อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับช่วงผ่ากระแสโลกกับผมภูวนันท์กนกหงษ์ ซึ่งจะนำเสนอท่านผู้ชมด้วยกับข้อมูลและข่าวสารในแง่มุมที่ต่างเพื่อการก้าวทันกระแสโลก ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์การก่อการร้ายและแนวคิดความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโลกอิสลามอย่างต่อเนื่อง ทั้งความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างมุสลิมด้วยกันเองเนื่องจากทัศนะและการอธิบายหลักคำสอนของศาสนาแตกต่างกัน เช่น กรณีการสังหารมุสลิมชีอะห์อย่างโหดร้ายทารุณ กรณีการวางระเบิดอย่างต่อเนื่องในอิรัก การสู้รบในซีเรียและความรุนแรงในปากีสถานนั้น รวมทั้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างมุสลิมกับศาสนิกอื่น ทั้งที่มุสลิมเป็นฝ่ายที่กระทำ หรือแม้กระทั่งเป็นฝ่ายถูกกระทำ อย่างเช่น กรณีที่ มีการสังหารชาวคริสเตียนในซีเรีย มีความขัดแย้งระหว่างมุสลิมกับคริสเตียนในไนจีเรีย หรือที่ใกล้บ้านเราที่สุด ก็คือกรณีความขัดแย้งระหว่างชาวพม่าที่นับถือศาสนาพุทธกับชาวพม่าที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น สำหรับสาเหตุของความขัดแย้งและความรุนแรงนั้นเราต้องยอมรับว่า มีผู้ที่มีแนวคิดสุดโต่งที่นิยมความรุนแรงนั้นอยู่ในทุกศาสนาและทุกลัทธิความเชื่อ เงื่อนไขเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เป็นผู้จุดไฟแห่งความเกลียดชังซึ่งกันและกันจนในที่สุดนำไปสู่ความรุนแรงสำหรับประชาคมโลกมุสลิมและมวลมนุษยชาติทั้งมวล ดร.ตอฮิร อัลกอดรีนักวิชาการมุสลิมผู้มีชื่อเสียงชาวปากีสถานได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้น่าสนใจครับ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ
A very, very extremist ideology within Islam. This is a sect, the same sect which has given rise to the Taliban and Al-Qaeda. All these Al-Qaeda, Taliban people belong to a specific sect of Muslims. They don't belong to Ahlul Sunnah. They don't belong to Sufi path of Islam. They don't belong to mystic and Sufi interpretation of Islam or the Sunnah interpretation of Islam. They belong to a very narrow, I don't want to name them, you can understand, a very narrow extremistic interpretation of Islam. Very, very narrow. If you find all over the world, wherever these terrorists and militants are working, they belong to same origin, with same faith, same theology. None of them ever has emerged ever from other school of thought.
So the question is, because they are against the shrines, they are against Sufism, they are against spirituality, they are against celebration of Mawlid, celebration of the birthday of Holy Prophet, and they are against the spiritual traditions of the Muslim community. The only difference is some people, those who are known to be non-violent extremists, they sit behind, they provide them theology, they provide them encouragement, they encourage them morally, theologically, they encourage them academically, but they themselves don't go and fight on the front. So they are their supporters. They sit in the mosque, they sit in the madrasas, they work with the governments. And let me say that we won't be able to eliminate these things unless we start our counter-terrorism or counter-extremism war right from non-violent extremism.
ท่านผู้ชมครับ สาระสำคัญที่ดร.ตอฮิร อัลกอดรีต้องการจะสื่อก็คือ ประการแรก กลุ่มที่ปฏิบัติการก่อความรุนแรงและก่อการร้ายจนทำให้ภาพพจน์ของอิสลามนั้นเสียหายในสายตาของชาวโลก ล้วนมีรากเหง้ามาจากอุดมการณ์นิกายทางศาสนาเดียวกันทั้งหมด ประการที่ 2 กลุ่มสุดโต่งที่ก่อความรุนแรงไปทั่วโลกนี้ได้รับการสนับสนุนทางความคิดและงบประมาณจากกลุ่มสุดโต่ง ที่แสดงตัวว่าไม่นิยมความรุนแรง เป็นผู้นำที่อยู่ในมัสยิด เป็นนักวิชาการ บ้างก็อยู่ในคราบของผู้รู้ในสถานที่ศึกษา และคนกลุ่มนี้นี่เองเป็นกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงอยู่กับผู้นำสูงสุดที่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังอีกทอดหนึ่ง ประการที่ 3 การที่จะขจัดอันตรายและความเสียหายจากการปฏิบัติการของคนกลุ่มนี้ได้ ต้องเริ่มที่ต้นเหตุนั่นก็คือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ให้การสนับสนุนอย่างแท้จริง จากทั้งหมดนี้สามารถสรุปเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือ ผู้ปกครองซึ่งมีทั้งมาลิก สุลต่าน และอามีรผู้ปกครองรัฐมุสลิมที่ร่ำรวย เป็นกลุ่มที่ให้การสนับสนุนบรรดานักวิชาการ ผู้รู้ทางศาสนาทั้งหลายที่เชื่อมโยงอยู่กับผู้ปกครองเหล่านี้ ให้ทำการเผยแพร่อุดมการณ์สุดโต่ง โดยที่กลุ่มผู้ปกครองเหล่านี้ รวมทั้งวงวานว่านเครือไม่ได้เป็นผู้ที่เคร่งครัด หรือปฏิบัติตามอุดมการณ์ดังกล่าวแต่อย่างใด ต่อจากนั้น นักวิชาการและผู้รู้ทางศาสนา จึงทำการถ่ายทอดอุดมการณ์ และแนวความคิดทางศาสนาแบบสุดโต่งดังกล่าว ให้กับกลุ่มเคลื่อนไหวของมุสลิมในภูมิภาคต่างๆ ซึ่งมีความเข้าใจแผนปฏิบัติการเหล่านี้น้อยมาก และในหลายๆกลุ่มนั้นเองก็เป็นผู้ที่มีเจตนาดีต่ออิสลาม เมื่อได้รับมอบหมายหน้าที่แล้ว กลุ่มเคลื่อนไหวสุดโต่งเหล่านี้ ก็จะเคลื่อนตัวลงสู่พื้นที่ปฏิบัติการตามอุดมการณ์ที่รับการสั่งสอนมา เนื่องจากแผนการอันแยบยลเหล่านี้ได้ทำการถูกตัดตอนเป็นระยะระยะ ไม่ให้มีการย้อนกลับไปถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มแรก ดังนั้นบุคคลเหล่านี้จึงไม่มีโอกาสรู้เท่าทันแผนการเหล่านี้เลย นอกจากนี้ทิศทางและความแม่นยำของการปฏิบัติการของพวกเขาก็อยู่ในระดับต่ำ เพราะกลุ่มผู้ปฏิบัติการ ไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดของอุดมการณ์สุดโต่งดังกล่าว ความเสียหายในด้านต่างๆของสังคม จึงอยู่ในระดับสูง เปรียบเสมือนมือปืนที่กราดปืนออกไป โดยที่ไม่กระชับปืนให้มั่นและนิ่ง และที่สำคัญที่สุดไม่รู้จุดหมายที่แน่นอนของตนเอง จึงทำให้ลูกปืนนั้นวิ่งออกไปอย่างสเปะสปะ ก่อให้เกิดอัตราความเสียหายต่อสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมาย จึงมีระดับสูง นั่นเปรียบเสมือนว่าก่อให้เกิดความเสียหายต่อสังคมมนุษยชาติโดยส่วนรวม ข้อด้อยเหล่านี้ของกลุ่มระดับปฏิบัติการของพวกสุดโต่งนี้ ไม่ได้คลาดไปจากสายตาที่คมประดุจเหยี่ยวของมหาอำนาจตะวันตก และตัวแทนของพวกเขาเลย และพวกเขาก็พร้อมที่จะตะครุบเหยื่อในทันที โดยสนับสนุนในทางลับ ผ่านตัวแทนอีกกลุ่มหนึ่ง ให้กับกลุ่มสุดโต่งระดับปฏิบัติการเหล่านี้ออกไปปฏิบัติการทั่วโลก ทั้งในนามกลุ่มเดิมที่คุ้นเคยชื่อกันดี อย่างอัลกออิดะห์และตอลิบาน กับกลุ่มที่เกิดใหม่ แต่เป็นสาขาของกลุ่มสุดโต่งเดิม เช่น กลุ่มโบโกฮารามในไนจีเรีย กลุ่มดิโอบันดีในโซมาเลียและมาลีเป็นต้น คำถามจึงมีอยู่ว่า มหาอำนาจเหล่านั้นได้รับประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติการเหล่านี้ ประโยชน์จากการปฏิบัติการเหล่านี้มีมากมายยิ่งกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวซะอีกครับ กล่าวคือประการแรก ทำลายเอกภาพของโลกอิสลาม ซึ่งจะตามมาด้วยความอ่อนแอ เพราะมหาอำนาจ พิจารณาแล้วว่าความเข้มแข็งของโลกอิสลามนั้น คือการคุกคามต่อตะวันตก ทั้งในทางการเมืองและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เนื่องจากประเทศมุสลิมตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของโลก และเป็นผู้ควบคุมทรัพยากรของโลกโดยเฉพาะน้ำมัน ซึ่งในแท้ที่จริงแล้ว เขาเหล่านั้นต่างหากที่คุกคามไปแล้วทั่วโลก เพียงแต่เหลือด่านสุดท้ายเท่านั้นที่ยังคุกคามได้ไม่สำเร็จ ก็คือประการของโลกอิสลามนั่นเอง ประการที่2แยกย่อยและสลายประชาชาติมุสลิมออกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย เราทราบกันดีว่าวาระสำคัญของโลกตะวันตก ซึ่งเป็นถุงมือของผู้ที่อยู่ควบคุมโลกนี้ อยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่งนั่นก็คือ การแยกสลายมนุษยชาติให้เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยให้มากที่สุด โดยมุสลิมก็อยู่ในวาระดังกล่าวด้วย ประการที่ 3ทำให้โลกโดยรวมตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวสงครามดำรงอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง ความรุนแรงและการสู้รบ ไร้เสถียรภาพในมิติทุกอย่างสิ้นเชิง ในสภาพดังกล่าว มีสิ่งหนึ่งที่สามารถบรรเทาอาการได้ นั่นคือการเตรียมกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้พร้อมมูล และเป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศที่เป็นเจ้าของอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธหนักและเบา แต่ประสิทธิภาพร้ายแรงนั้น ก็คือสหรัฐอเมริกา ดัชนีชี้ความสำเร็จเป็นการเฉพาะของข้อนี้คือ ยอดการสั่งซื้ออาวุธมูลค่ามหาศาลจากประเทศต่างๆทั่วโลกโดยเฉพาะโลกอาหรับนั่นเองซึ่งมีมูลค่าครั้งละหลายหมื่นล้านดอลลาร์และมีความถี่ในการสั่งซื้อสูงกว่าประเทศอื่นๆประการที่ 4 ซึ่งเป็นผลมาจาก2ประการแรกนั่นคือว่าการกอบโกยทรัพยากรต่างๆออกไปจากโลกอิสลามนั้นเป็นไปอย่างมโหฬารโดยที่ประชาชาติมุสลิมผู้เป็นเจ้าของทรัพยากรที่แท้จริงนั้น ได้แต่นั่งมองตาปริบๆทำอะไรไม่ได้ และที่น่าเจ็บปวดหัวใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่า มีมุสลิมจำนวนนับสิบล้านคนที่ต้องเสียชีวิตเพราะการอดอาหารเพราะทุกขภัยทั้งในแอฟริกาและเอเชียท่ามกลางความร่ำรวยอย่างมหาศาลของประเทศมุสลิมอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ร่วมมือกับตะวันตกในการปล้นทรัพยากรของตนเอง เพื่อหวังเศษรายได้จากทรัพยากรดังกล่าวมาปรนเปรอความสุขของตระกูลตัวเองและบริวาร ที่แม้แต่ประชาชนในประเทศของตนนั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานไม่แพ้ในประเทศอื่น และปกปิดสิ่งนั้นไว้ด้วยกับการโฆษณาชวนเชื่อในสื่อต่างๆที่อยู่ในอำนาจของตะวันตก ที่จะเสกสรรปั้นแต่งให้ภาพออกมาดูสวยหรูอย่างไรก็ได้เพื่อให้พวกตนนั้นยังคงสามารถกอบโกยทรัพยากรของประเทศของตนนั้นตลอดไปนานเท่านานกลายเป็นวัฏจักรแบบงูกินหางไม่รู้จบ ท่ามกลางปัญหาและข้อเท็จจริงเหล่านี้ สถานการณ์ความขัดแย้งการต่อสู้และการรบราฆ่าฟันระหว่างประชาชาติมุสลิมก็ยังคงดำเนินไปอย่างรุนแรง และดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นทุกวันจนบางครั้งขยายตัวออกไปสู่มนุษยชาติโดยส่วนรวมด้วย จนในที่สุด กลุ่มผู้ที่สร้างอสุรกายตัวร้ายขึ้นมานี้ในโลกอิสลามก็ต้องตกอยู่ภายใต้อุ้งมือของมันด้วย พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์